ขายเสร็จก็ต้องซื้อนะครับ ซื้อเสร็จก็ต้องขายนะครับ เอาเป็นว่านะครับ ตอนนี้นะเพื่อนๆนะครับ ยอมขายยอมซื้อกันมาแล้วนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆนะครับ ในการนะครับ อ่าเขาเรียกไงนะ ขายเข้ามานะครับ เพราะเพื่อนๆนะครับ ต้องเสียสละราคาเป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าร้านตีรับถูกสุด แต่เพื่อนๆทำใจมาได้นะครับ มาดูกันเลยนะครับว่านะครับเพื่อนๆจะได้เงินไปเท่าไหร่ในกล่องนี้นะครับ อย่ามีเหรียญแบงค์นะ ถ้ามีแบงค์นี่เสียหายเลยนะครับเนี่ย <laughs> ถ้ามีแบงค์นี่เสียหายได้นะครับ เพื่อนๆอย่าแกะแบบที่ตีแกะนะครับตีแกะเพื่อทำเวลานะครับ แกะเพื่อทำเวลา เพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นของภายในหนึ่งนาทีนะครับ ห้ามทำแบบตีเด็ดขาดนะครับ นี่ก็คือลุ้นกันนะครับ ถ้ามีแบงค์นี่ยุ่งเลยนะครับ เมื่อสักครู่ชึบชึบชึบหนึ่งนาทีอ่าแบบนี้เลยอ่าบอกแล้วว่าต้องเร็วต้องเร็วอ่านี่นะครับ ของทั้งหมดเพื่อนๆส่งมาขายกันนะครับ สินค้าที่จะมีราคานะครับ เหรียญนี้จะมีราคาอยู่นะครับอ่าแล้วก็เหรียญนี้ไม่มีราคานะครับ ช่วยรับแลกนะครับ เพราะเป็นเหรียญปัจจุบันนะครับ เหรียญปัจจุบันช่วยรับแลกนะครับ ไม่มีราคานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็จะไปนับเครื่องนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เหรียญแบบนี้อ่ามีราคานะครับ เหรียญพญาครุฑนะครับเพื่อนๆ นี่ได้เหรียญพญาครุฑแบบนี้มานะครับ มีราคานะครับ พอได้เงินกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆที่ส่งขายมานะครับ ตอนนี้ก็ดังนี้เลยนะครับ นี่ก็คือเหรียญที่มีราคานะครับ เหรียญไหนไม่มีราคาแยกครับ เหรียญปัจจุบันแยกออกนะครับ อ่าโอเค เรามาทำราคาให้กับเพื่อนๆกันนะครับ เหรียญดีบุกเสื่อมด้วยกันนะ <laughs> โอเคอ่ะมาดูราคากันนะครับ ว่าเพื่อนๆจะได้เงินไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เหรียญไหนที่ไม่มีราคาแยก แยกก็คือให้ได้เท่าหน้าเหรียญนะครับ ได้เท่าหน้าเหรียญนะครับ เหรียญที่ไม่มีราคานะครับ มีพญาครุฑด้วย อ่าโอเค เรามาทำราคากันเลยครับเพื่อนๆว่าจะได้ไปทั้งหมดกี่บาทครับ อ่ะต่างประเทศนะครับโอเคสองบาทนะครับสองบาทสภาพผ่านใช้อย่างนี้นะครับสองบาทผ่านใช้นะครับเดี๋ยวก็จะรับอยู่ที่สี่บาทนะครับ ถ้าผ่านใช้เนาะไม่แววนะอ่าสองบาทผ่านใช้ไม่แวว รับสองบาทซื้อเฮ้ยไม่ใช่พูดผิดสี่บาทครับขออภัยครับ ขออภัยครับ รับที่สี่บาทนะครับโอเค พูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็มีเหรียญเนี่ยดีบุกอ่าแบบนี้ตั้งไว้นะครับ เนี่ยก็เหรียญสตังค์เหรียญสตังค์เหรียญสตังค์เหรียญห้าบาทเนี่ยที่บอกนะครับว่ารับสิบห้าขายสามสิบอ่ารับสิบห้าขายสามสิบครับเนี่ยครับรับสิบห้าขายสามสิบอ่ารับสิบห้านะครับขายห้าสิบนะครับ มีสองบาทเพิ่มมาหนึ่งเหรียญสองบาทเพิ่มไปอีกหนึ่งเหรียญอ่าโอเคนี่ครับรับสิบห้านะครับอืมรับสองบาทนะครับ ครับ รับสองบาท ครุฑ อันนี้ฮะสิบห้าครับห้าพอได้เงิน ดีใจทุกครั้งที่เพื่อนๆส่งเหรียญครุฑมานะครับ เพราะถ้าเพื่อนๆส่งเหรียญครุฑมาก็จะพอได้ราคานิดนึง พอได้ชื่นใจนะครับ พอได้ชื่นใจกัน เหรียญห้าบาทนะครับ โอเค แล้วก็เหรียญแบบนี้นะครับ เหรียญนี้รับสองบาทนะครับ เหรียญนี้รับห้าบาทเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้นะติดขายต่อสิบบาท เพื่อนๆอยากได้ขายต่อสิบบาท โอเค ตีให้เท่ากับเหรียญสองบาท โอเค มาครับมาทำราคากันได้แล้วนะครับ แล้วก็เหรียญวาระต่างๆนะครับ เหรียญวาระต่างๆ เยี่ยมเลย มาครับ ประเมินราคาครับ ดีบุกนะครับ ดีบุกสภาพเสื่อมนะครับ ได้มาสามเหรียญนะครับ ดีบุกนะครับ สามเหรียญนะครับ ส่งมาแล้วก็ได้เหรียญละสิบบาทนะครับ สามสิบบาทนะครับ แล้วก็เหรียญนะครับ เขียนว่าสองบาทนะครับ วาระนะครับ วาระสองบาท เดี๋ยวย้อนกลับไปทางโน้นหน่อยนะ แผนจอไปอ่า ได้มากี่เหรียญ สอง สี่ หก เจ็ด นะครับ ได้มาเจ็ดเหรียญนะครับ รับสี่นะครับ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดบาทนะครับ เหรียญยี่สิบห้าตังค์ทั้งหมด คูณสี่เท่ากันไปเลยครับเพื่อน ยี่สิบห้าตังค์นะครับ คูณสี่เท่าได้มาสี่เหรียญ เอ่อ ได้เหรียญหนึ่งบาทนะครับ ได้ไปสี่บาทนะครับ สำหรับเหรียญนะครับ อ่า เหรียญยี่สิบห้าสตังค์ อ่า อย่างนี้เลย ปึ๊บ ต่อไปนะครับ เหรียญพญาครุฑนะครับ สองเหรียญนี้นะครับ ห้าบาท สองห้านะครับ สองศูนย์ถึงสองนะครับ เห็นไหมครับ อ่า พวกนี้ให้สิบห้า สองเหรียญก็ได้ไปสามสิบนะครับ เหรียญห้าบาทตัวนี้นะครับ อ่า หนึ่งเหรียญนะครับ ห้าบาทนะครับ สองห้านะครับ สองห้านะครับ ให้ไปเหรียญละสามสิบบาทนะครับ ใครอยากได้ต่อติดขายร้อยหนึ่งนะ อ่า ต่อไปเลยนะครับ เหรียญนี้รับมาสองบาท สอง สี่ นะครับ หก เจ็ด นะครับ เจ็ด คูณด้วยสองนะครับ หนึ่งบาทนะครับ สองห้า นะครับ สองศูนย์ อ่า รับที่ เจ็ดสองสิบสี่ นะครับ พญาครุฑนี้ดีใจมากเลย อยากให้เพื่อนๆส่งมาแบบนี้เยอะๆนะครับ ได้มาห้าเหรียญนะครับ ห้าเหรียญนะครับ หนึ่งบาทนะครับ สองห้าหนึ่งเจ็ด นะครับ รับมานะครับ สิบห้า นะครับ เพื่อนๆอยากได้ขายต่อ ห้าสิบ นะครับ โอเค สิบห้า เป็น เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ พอได้เห็นเงินชื่นใจมาก อ่า แล้วก็เหรียญนะครับ สึกหน่อยหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับ รับนะครับ รับ อ่า สองเหรียญนะครับ หนึ่งบาทวาระหายากนะครับ หายาก รับ ยี่สิบ นะครับ ใครอยากได้ต่อนะครับ ปล่อยร้อยหนึ่งนะครับ หายากนะครับตัวนี้ โอเค น่าโทรศัพท์เข้ามาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะคุยไปในรายการด้วยเลยนะครับ สองเหรียญสี่สิบ สวัสดีครับตีครับ คุยได้ครับอยู่ใน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อยู่ในรายการด้วยกันนะครับ ตอนนี้ TikTok YouTube Facebook นะครับ ออกอากาศอยู่นะครับ คุยได้ครับคุยได้
ค่ะ เออส่งส่งเรียกเอ่อส่งเหรียญไปที่ในในเฟซอะค่ะ ไม่ทราบว่ามันจะมีราคาบ้างไหม ช่วยดูให้หน่อยค่ะ
อ๋อ ในเฟซนะ ได้ได้เดี๋ยวตีทำตอนนี้กำลัง
ค่ะ
<laughs> ตอนนี้กำลังทำคลิปรับซื้ออยู่ เพื่อนๆส่งมาขายกันอยู่ตอนนี้ครับกำลังแกะของที่เพื่อนๆส่งมาขายกันอยู่อะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จจากคลิปนี้ครับ เดี๋ยวตีไปดูให้นะครับ
ค่ะ วัฒนาวุฒิสกุลนะคะ
ได้ได้ครับผมได้ครับผม ครับขอบคุณครับสองสี่หกแปดสิบเหรียญนะครับ
ค่ะค่ะ
แค่เป็นสิบเหรียญนี้แค่เป็นสิบเหรียญอ่าโอเค ต่อไปก็หนึ่งสองสามสี่นะครับ เสร็จงานเลยนะครับสี่เหรียญนะครับหนึ่งบาทวาระทั่วไปนะครับ รับพอสวยอยู่ที่สิบบาทสิบบาทรับพรสวยสี่สิบอ่าคราวนี้ก็เหลือแต่เหรียญรับแลกทั่วไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนับเครื่องกันนะครับ ว่าได้กี่บาทนะครับ เหรียญเหล่านี้คือไม่ได้ไม่ได้รับนะครับ ไม่ได้รับนะครับ เพราะว่าอันนี้พอได้อยู่เนาะเดี๋ยวให้เพื่อนๆสักสองบาทดีกว่าพศอะไรเนี่ยอ๋อโอเคอ่าช่วยรับก็ได้ อันนี้ช่วยรับ อันนี้อันนี้อยู่ทางนี้โอเค เดี๋ยวช่วยรับไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ หกเหรียญ หกเหรียญนะครับ ให้สองบาทแล้วกัน หกสิบสอง โอเค สตังค์นะครับ โอเค อ่ะคราวนี้เราไปนับเหรียญกันต่อนะครับขั้นตอนการนับเหรียญนะครับ เราก็จะเอาถาดว่างนะครับ มาใส่นะครับ โอเค อันนี้จะเป็นถาดสีอะไรเนาะ สีเหลืองอ่ะเราก็จะเอาเหรียญสีเหลืองใส่เข้าไปก่อนนะครับปึ๊บอ่าดูกันนะครับว่าได้กี่บาทนะครับเพื่อนๆ สตาร์ทเลยครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ได้ยี่สิบนะครับอ่าได้สี่สิบนะครับได้หกสิบบาทนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้เราก็จะสลับเป็นสีแดงบ้างปึ๊บ เทสีแดงต่อเลยนะครับ ครับทั้งหมดได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ หมดพอดีเลย ทันเวลานะครับสิบนาทีนะครับ เศษเหรียญนะครับเพื่อนๆส่งมาทั้งหมดนะครับ ได้นะครับหนึ่งร้อยนะครับ หมดแล้วนะครับ ได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทครับ